คนัง เงาะป่าจากไพรพนาสู่ราชสำนัก คนังคือชื่อของมหาดเล็ก ซึ่งมีพื้นเพเดิมจากชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในป่าของจังหวัดทางภาคใต้ของไทย ภาษามาลายูเรียกว่าเซมังหรือซาไก คนไทยเคยเรียกกันว่าเงาะ แต่พวกเขาเรียกตัวเองในถิ่นว่ากอย ทุกวันนี้คนเผ่าเงาะก็ยังมีอยู่ แต่ความเจริญของบ้านเมืองทำให้พวกเขากลายเป็นคนเมืองไปเกือบหมดแล้ว มีทะเบียนสำมะโนครัวเช่นเดียวกับคนไทยทั่วไป นามสกุลที่ตั้งขึ้นก็มักจะมีชื่อตำบลที่อยู่อาศัยร่วมอยู่ด้วย เช่น พวกที่อยู่ยะลาก็มีคำว่าทานโต พวกที่อยู่พัทลุงก็มีคำว่าบรรพตเป็นต้น ในอดีตสมัยรัชกาลที่ 5 มีเงาะป่าซาไกคนหนึ่งชื่อว่าคนัง มีวาสนาสูงส่ง แม้จะเกิดในดงดอน แต่แรงวาสนาทำให้เขาทะยานมาเป็นคนดังของราชสำนัก ในฐานะมหาดเล็กพิเศษที่โปรดปรานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 คนังเฝ้ารับใช้ใกล้ชิดถึงกับเรียกพระองค์ว่าคุณพ่อ คนังเกิดปีใดไม่ปรากฏชัด ในงานเขียนของหม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุล ว่าน่าจะเกิดในปีระกา พ.ศ. 2440 บางแห่งก็ว่าเกิดในปี พ.ศ. 2442 เกิดในครอบครัวเงาะป่าในจังหวัดพัทลุง บิดาชื่อดำขาว ส่วนมารดาชื่อนางควาก มีพี่น้องคือ งอด แค ดิน และคนังเป็นคนสุดท้อง ต่อมาบิดาและมารดาได้ถึงแก่กรรม บุตรทั้งหมดจึงกำพร้าและอยู่กันเองตามยถากรรม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เคยเสด็จพระราชดำเนินประพาสเมืองพัทลุงครั้งหนึ่ง เมื่อพ.ศ. 2432 ครั้นนั้นเสด็จขึ้นไปถึงถ้ำพระคูหาสวรรค์ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จารึกพระปรมาภิไธยย่อจปร.ไว้ที่เพิงหินหน้าถ้ำ การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนั้นจะได้ทอดพระเนตรเห็นพวกเงาะป่าบ้างหรือไม่ ไม่มีหลักฐานอะไรจะยืนยันได้ ต่อมาได้เสด็จพระราชดำเนินประพาสหัวเมืองต่างๆ ในมณฑลปักใต้อีกหลายครา คือในปี พ.ศ. 2441 พ.ศ. 2443 และ พ.ศ. 2448 ทั้งสามคราวนี้ตามจดหมายเหตุไม่ปรากฏว่าได้เสด็จพัทลุง เสด็จแต่นครศรีธรรมราชและสงขลา ซึ่งครั้งที่เสด็จเมืองนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 3 ถึง 8 กรกฎาคม พ.ศ. 2448 ทางเมืองได้นำเงาะป่าจากพัทลุงมาถวายให้ทอดพระเนตร ได้ทรงถ่ายภาพเงาะทั้งเด็กและผู้ใหญ่ชายหญิงไว้หลายรูป แต่ภาพฝีพระหัตถ์ที่ถ่ายภาพพวกเงาะครั้งนั้นไม่มีภาพของคนังรวมอยู่ด้วย หลังจากทอดพระเนตรภาพดังกล่าว พระองค์ได้ทรงสังเกตรูปพรรณสันฐานและบุคลิกลักษณะของพวกเงาะป่าอย่างถี่ถ้วน ด้วยความสนพระราชหฤทัย ทรงพระราชดำริใคร่ที่จะลองเลี้ยงเงาะป่าดูบ้าง จึงมีพระกระแสรับสั่งให้เจ้าพระยายมราช หรือปั้นสุขุม ซึ่งขณะนั้นยังเป็นพระยาสุขุมในวินิต สมุหเทศาภิบาลสำเร็จราชการเมืองนครศรีธรรมราช ให้หาลูกเงาะป่าเข้าไปถวายสักคนหนึ่ง ไม่จำกัดว่าชายหรือหญิง มีพระราชประสงค์เพียงให้เด็กมีขนาดพอเลี้ยงได้ไม่ถึงขั้นเด็กอ่อน และทรงกำชับว่าให้เกลี้ยกล่อมอย่างละมุนละม่อมต่อบิดามารดาให้ยินยอมมอบเด็กให้ มิใช่การบังคับให้เป็นที่ตกอกตกใจจนพากันเตลิดเปิดเปิงไป เจ้าพระยายมราชจึงได้สั่งการไปยังผู้ว่าราชการเมืองพัทลุงให้ดำเนินการสนองพระราชประสงค์ หลวงทิพย์กำแหงผู้รั้งราชการเมืองพัทลุงจึงรับหน้าที่สนองพระราชประสงค์และบอกต่อไปยังนายสินนุ้ยผู้ใหญ่บ้านที่คุ้นเคยกับพวกเงาะดี ในที่สุดก็เห็นว่ามีเงาะกลุ่มหนึ่งกำลังจะโยกย้ายที่อยู่ ซึ่งมีผู้นำคือเงาะยังหรือนายยัง ได้ให้ข้อมูลว่าในกลุ่มมีเงาะกำพร้า4คน แต่2คนแรกคืองอดและแคเป็นหนุ่มและออกไปที่อื่นแล้ว เหลือเพียงดินกับคนังและจะต้องได้รับความลำบากในการเคลื่อนย้าย เพราะไม่มีใครดูแลอุปการะ แต่การเกลี้ยกล่อมให้สมัครใจคงไม่สำเร็จแน่ จะต้องใช้วิธีหลอกล่อจับตัว วันหนึ่งขณะคนังไปเที่ยวป่ากับไม้ไผ่เพื่อนเกอ นายยังจึงได้ล่อหลอกให้มาดูมโนราของโปรดของเงาะที่บ้าน และปนเปื้ออาหารเสียอิ่มแป้ คนังง่วงนอนหลับไป นายยังจึงได้โอกาสอุ้มไปให้ผู้ใหญ่สินนุ้ยนำตัวไปถวาย พอคนังตื่นขึ้นมาก็พบว่ากำลังอยู่ในเต็นท์ที่หลวงทิพย์กำแหงไปนอนรอรับ ไม่ใช่ทับที่พำนักของตน ก็ร้องไห้แผงฤทธิ์ดิ้นหนี จนต้องให้คนที่พูดภาษาซาไกเข้าไปปลอบ และเอาดอกไม้สีแดงให้ จึงสงบลง แต่ก็ยังดิ้นรนที่จะกลับไปสู่ถิ่นให้ได้ หลวงทิพย์คำแหงพยายามปลอบขวัญตลอดเวลาที่นั่งหลังช้างมาด้วยกัน คนังก็ยังตื่นกลัวไม่รู้ว่ากำลังถูกพาตัวไปไหน เมื่อพาคนังออกจากพัทลุงมายังเมืองสงขลา ก็ให้ท่านผู้หญิงยมราชทำการดูแลอบรมสั่งสอน คนังเองก็สามารถปรับตัวได้รวดเร็ว และเรียกเจ้าพญาและท่านผู้หญิงยมราชว่า คุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน อยู่กับท่านเจ้าพญาและท่านผู้หญิงเป็นแรมเดือน ท่านทั้งสองช่วยปลอบโยนเอาใจให้หายเหงา จนกระทั่งเมื่อราบกว่าแต่ก่อนหย่อนตื่นเต้น ดังกรพระราชนิพนธ์แล้ว จึงพาเข้ากรุงเตรียมนำเข้าถวายตัว มีผู้เปรียบว่าการนำคนังเข้ากรุงเพื่อถวายตัวเป็นมหาดเล็กนี้ เสมือนหนึ่งนำภรรยาช้างเผือกมาส่งกรุงทีเดียว ก่อนจะส่งตัวเข้าไปถวายที่ในพระบรมมหาราชวังนั้น เจ้าพระยายมราชได้ส่งรูปคนังที่ท่านถ่ายไว้ พร้อมทั้งได้มีหนังสือกราบบังคมทูลชี้แจงว่า จะให้ท่านผู้หญิงเป็นผู้นำตัวเข้าเฝ้า ขอให้หาของเล่นสีแดงๆไว้ล่อ และขอให้เตรียมข้าวสุกกับกล้วยน้ำว้าไว้ให้กิน ทั้งยังจำเป็นที่จะต้องมีพี่เลี้ยงเพราะยังเด็กอยู่ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบความในหนังสือกราบบังคมทูลก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระวิมาดาเธอกรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวัติรัตดาซึ่งขณะนั้นดำรงพระยศเป็นพระอัครชายาเธอพระองค์เจ้าสายสวรีภิรมย์กรมขุนสุนทาสินีนาถทรงรับเลี้ยง ทางฝ่ายพระวิมาดาเธอได้ทรงเตรียมรับรองคนังเต็มที่ทีเดียวทรงจัดสิ่งของเครื่องใช้สำหรับคนังไว้สารพัด เมื่อมาถึงวังหลวงมีพิธีทำขวัญคนังกันอย่างเอิกเกริกมีพราหมณ์มาอ่านคาถาทำขวัญหลั่นฆ้องสนั่นสามรา วันแรกที่คนังเข้าวังหลวงเอะอะเกรียวกราวกันมากพอถึงห้องรับแขกที่ตำหนักพระวิมารดาเธอผู้คนก็เข้านั่งล้อมดูกันแน่นฝ่ายนางคนังนั่งมองหน้าคนที่ห้อมล้อมเฉยอยู่สักครู่หนึ่งก็ล้มตัวนอนหงายลงกับพื้นทำตีนหุ้มกำมือแน่นต่างคนต่างตกใจคิดว่าเป็นลม พระวิมารดาเธอท่านจะทรงทราบเล่ห์เหลี่ยมอย่างไรของคนังก็ไม่ทราบรับสั่งให้เอาของกินที่เตรียมไว้มาตั้งให้พ่อแค่เห็นกล้วยเป็นหวีก็ลุกขึ้นกินทันทีเป็นอันได้รู้ว่าที่นอนทำตีนหุ้มกำมือแน่นนั้นแกล้งทำนับว่าเป็นเด็กที่มีมารยามากพอดู ขณะที่เข้าอยู่ในวังตอนแรกนั้นจะอายุเท่าใดไม่มีใครทราบเพราะพวกเงาะไม่รู้จักนับเดือนนับปีแต่ถ้าดูตามรูปร่างก็ขนาดเด็ก2 ขวบเรานี่เองกิริยาที่เปิบข้าวเข้าปากเหมือนพวกแขกยามที่เห็นกันอยู่ในกรุงเทพคือกำใส่ฝ่ามือแล้วแบมือส่งอาหารเข้าปากไม่ใช้ปลายนิ้วส่งอาหารเข้าปากอย่างไทยเราคนังได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีและเข้มงวดกวดขันในด้านสุขภาพเพราะเกรงกันว่าจะเจ็บป่วยจากการผิดน้ำผิดอากาศที่เปลี่ยนจากป่ามาสู่เมือง มีพี่เลี้ยงถึง2 คนช่วยอาบน้ำแต่งตัวหัดให้ใช้ช้อนส้อมกินข้าวและภาษาพูดแต่คนังก็ไม่ได้เจ็บป่วยแต่อย่างใด เริ่มแรกคนังก็ดูหงอยแต่เมื่อเริ่มคุ้นชินมากขึ้นก็เริ่มประจบเอาใจจึงเป็นที่โปรดปรานมากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงมีพระราชหัตถเลขาถึงเจ้าพระยายมราชว่า ไอ้คนังตั้งแต่มายังไม่เจ็บเลย เจ้าสายนั้นหลงรักเหลือเกินทีเดียว เพราะมันไม่ได้ไปเที่ยวข้างไหนเลย อยู่แต่บนเรือน ช่างประจบด้วยความรู้ความประมาณตนเองในสันดาน ทั้งถือตัวว่าเป็นลูก ก็พูดอยู่เสมอว่าลูกข้า ไม่ได้ไว้ตัวเทียบเจ้านายลูกเธอ รักแลนับถือไม่เลือกว่าใคร ไว้ตัวเสมอหม่อมเจ้า ไม่มีใครสั่งสอนเลย พระราชหัตถเลขาถึงเจ้าพระยายมราชได้กล่าวตอนหนึ่งอีกว่า การที่แสดงกิริยาเศร้าโศกเวลาพูดถึงบ้านอย่างแต่ก่อนไม่มี ด้วยว่ารู้จักคนกว้างขวางตั้งแต่เจ้านายข้าราชการผู้ใหญ่ลงไปจนถึงผู้น้อย ทั้งข้างหน้าข้างใน เขาแสดงความเมตตาเล่นหัวได้ทั่วไป อยู่ข้างจะเพลิดเพลินมาก อดนอนก็ทน และคุณสมบัติในส่วนตัว ซึ่งได้สังเกตแต่แรกไม่มีเสื่อมทรามลงไปคือ ตาไว ความคิดเร็ว จงรักภักดีมาก กตัญญูมาก นับว่าเป็นเฟริกของราชสำนักนี้ได้ แม้จะเป็นเด็กชาวป่าชาวดอย รูปชั่วตัวดำผมหยิก แต่ก็เป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดช่างประจบ จึงเป็นที่โปรดปรานมาก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อยู่ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทอยู่เนืองๆ พระวิมารดาเธอก็รักและเอ็นดูเด็กคนังคนนี้มาก ได้ทรงเอาพระทัยใส่ฟูมฟักเลี้ยงดูอย่างใกล้ชิด หาได้ปล่อยให้พี่เลี้ยงดูแต่ลำพังไม่ ทรงจัดให้นอนในห้องข้างห้องบรรทมทีเดียว ด้วยความสนิทสนมกับเจ้านาย คนังจึงเรียกพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า คุณพ่อหลวง เรียกพระวิมารดาเธอว่าคุณแม่ และเรียกสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้านิพานพดลวิมลประภาวดีว่าคุณพี่คนังในวังหลวงเองก็มีชีวิตที่สุขสบาย มีพี่เลี้ยงคอยดูแลรักษาความสะอาดให้ แต่คนังเองกลับไม่คุ้นชินกับชีวิตในวังมากนัก ในเรื่องการขับถ่ายก็นั่งขับถ่ายในหม้อ พอเมื่อถ่ายเสร็จจะให้ล้างน้ำหรือกระดาษเช็ดก็ไม่ยอม ต้องใช้ไม้เช็ดเท่านั้น เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จเฉลิมพระราชมณเฑียรพระที่นั่งอัมพรสถานในพ.ศ. 2449 แล้วคนังก็ได้มาอยู่ที่พระที่นั่งอัมพรกับพระวิมารดาเธอที่มุกขวาง ต่อมาเรียกกันว่าพระที่นั่งปาจีนภาค เป็นส่วนหนึ่งของพระที่นั่งอัมพรสถานทางด้านตะวันตก ทรงจัดห้องให้อยู่โดยเฉพาะเป็นห้องข้างห้องพระบรรทมพระวิมารดาเธอเช่นเคย เครื่องตกแต่งห้องหรูกว่าที่เคยอยู่วังหลวงและพระที่นั่งวิมานเมฆมาก มีเตียงนอนเด็กชนิดมีลูกกรงกันตก มุ้งผ้าโปร่งเม็ดพริกไทยเหมือนกับพระวิสูตรเจ้านายอย่างไรอย่างนั้น ที่นอนผ้าปูที่นอน หมอนปอกหมอนเย็บเป็นพิเศษด้วยผ้าแดงล้วนผ้าห่มนอนมีทั้งแพรเผาะแดงผ้าดอกแดงและผ้าบางเกล็ดแดงนอกจากนี้ก็มีโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะล้างหน้าตู้เสื้อผ้าชนิดมีกระจกเงามีแม้แต่กระทั่งหม้อถ่ายปัสสาวะกระเบื้องอย่างหรูเช่นเดียวกับที่เจ้านายทรงใช้ตั้งไว้ให้ในตู้ข้างเตียงนอนรวมความว่าเครื่องใช้ไม้สอยสมบูรณ์บริบูรณ์เกือบจะว่าได้ว่าแทบไม่มีอะไรผิดกว่าของเจ้านายในสมัยนั้น ชีวิตความเป็นอยู่ของคนังเมื่อจากป่ามาสู่พระบรมโพธิสมภารภายใต้การอุปการะเลี้ยงดูของพระวิมานเธอนั้นนับได้ว่าแสนบรมสุขเมื่อเขานอนพี่เลี้ยงจะเฝ้าดูแลอยู่เมื่อหลับแล้วพี่เลี้ยงจึงจะลงไปยังที่อยู่ของตัวเองได้ ส่วนบนพระที่นั่งมีข้าหลวงเวรกลางคืนสำหรับปฏิบัติการส่วนพระองค์พระวิมารดา4คน คนหนึ่งอ่านหนังสือถวายคนหนึ่งถวายอยู่งานนวดคนหนึ่งเป็นหัวหน้ารับผิดชอบเวรกลางคืนเมื่อทรงเลี้ยงคนังข้าหลวงเวรกลางคืนนี้คนใดคนหนึ่งจะต้องคอยดูแลคนังด้วยใครมีหน้าที่ดูแลคนังตอนกลางคืนก็ต้องเที่ยวเข้าออกห้องคนังอยู่เป็นระยะระยะตลอดคืน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดทรงงานในเวลากลางคืนกว่าจะได้เข้าที่บรรทมก็จวนรุ่ง บางวันก็เข้าที่พระบรรทมในเวลาราวบ่ายโมงพอได้เวลาที่พระองค์ตื่นพระบรรทมนายคนังก็ต้องขึ้นไปที่ห้องของตนบนพระที่นั่งเพื่อแต่งตัวขึ้นเฝ้าแต่เดิมคนังไม่ชอบสวมเสื้อผ้าไม่ว่าจะหนาวหรือร้อนภายหลังจึงให้หัดสวมและเมื่อสวมใส่เป็นแล้วก็มีเครื่องแต่งกายเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากทั้งชุดลำลองชุดตามเสด็จหรือชุดเต็มยศโดยมีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริออกแบบพระราชทานทั้งสิ้น เครื่องแต่งตัวชุดมหาเล็กพิเศษของคนังก็ออกแบบใหม่โดยเฉพาะเป็นสีแดงสดอันเป็นสีโปรดของเงาะทั่วไป ตามเสด็จไปทุกหนทุกแห่งเป็นที่สะดุดตาเพราะชุดสีแดงคนแต่งตัวดำยิ้มเห็นฟันขาว ในเวลาเสวยพระกยาหารตอนเสวยกลางวันนี้โดยปกติประทับเสวยกับพื้นเจ้านายชั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอและพระเจ้าลูกเธอรวมโต๊ะเสวยด้วยพระราชวงศ์ชั้นหม่อมเจ้าที่ทรงชุบเลี้ยงใกล้ชิดเฝ้าปฏิบัติรับใช้คนังมหาดเล็กก็เฝ้าปฏิบัติรับใช้ใกล้ชิดขนาดพระราชวงศ์ชั้นหม่อมเจ้าเหมือนกันโดยปกติจะรับสั่งให้เข้าไปนั่งชิดพระยี่ผู้ที่ประทับทรงซักถามถึงเรื่องต่างๆเช่นเรื่องความเป็นอยู่ของพวกเงาะป่าที่พัทลุงเป็นต้นและที่จะต้องมีพระราชดำริถามอยู่เป็นประจำก็คือถามว่า เมื่อเช้านี้กินข้าวกับอะไรบ้าง ในตอนที่เข้าไปอยู่ใหม่ๆ อาหารคือข้าวสุกกับกล้วยน้ำว้า ต่อมาพระวิมาดาเธอ ท่านก็หัดให้กินอาหารอย่างอื่นๆ ก็รู้สึกว่ากินได้ทุกอย่าง แต่ของหวานที่ต้องมีเป็นประจำ เพราะชอบเหลือเกินก็คือข้าวเมาคุกกับกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยไข่ วันไหนมีอาหารอะไรแปลก กินแล้วก็ถามชื่อไว้ ตอนแรกๆไม่มีใครทราบว่าคนังถามทำไม ภายหลังจึงทราบว่าต้องการรู้จักจะได้กราบบังคมทูลตอบได้ แม้จะมีชาติกำเนิดมาจากคนป่าที่ถูกดูแคลนว่าไร้ความเจริญ แต่คนังก็ทำให้ทราบเป็นที่ประจักษ์ว่าเขาเป็นเด็กที่มีความฉลาดหลักแหลม มีไหวพริบ รู้จักประจบประแจงมากเป็นที่สุด มีโวหารดี ความจำแม่นยำ และยังมีความสามารถด้านละครไทย แม้แต่ท่ายากก็สามารถทำได้ดี เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องเงาะป่า โดยมีคนังเป็นตัวเอก จึงให้หม่อมเพื่อนบุญนาคเป็นผู้ฝึกสอน แต่คนังเองก็สามารถทำการแสดงได้ดี ถูกจังหวะจากโคนแม่นยำ ทั้งๆที่มีเวลาฝึกน้อยก่อนออกแสดง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่งให้โรเบิร์ตเลน ช่างภาพฝรั่ง ถ่ายรูปคนังในเครื่องแต่งกายชุดต่างๆ ซึ่งคนังก็ชอบใจมากที่เห็นรูปของตัวเอง และคิดถึงญาติพี่น้องในป่าที่จากมา ไม่รู้ว่าย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ไหนกันบ้าง อยากจะส่งรูปเหล่านี้ไปให้ดู เพื่อจะอวดว่าเดี๋ยวนี้เขาโตขึ้นและโก้ขึ้นมาก ทั้งไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเลย พระเจ้าอยู่หัวก็ทรงรับเป็นพระธุระจัดการให้มหาดเล็กคนโปรด โดยมีพระราชหัตถเลขาไปถึงเจ้าพระยายมราช พร้อมด้วยรูปของคนัง ด้วยไอ้คนังฝากรูปไปให้พี่น้องได้ส่งออกมาด้วยแล้ว ถ้ามีช่องทางที่ใครไปตรวจราชการที่นั่น ขอให้นำส่งให้มันด้วย จะมีใครในแผ่นดินที่ทำได้เช่นนี้ นี่คือวาสนาของเงาะป่าที่ชื่อคนังแห่งเมืองพัทลุง รูปของคนังไม่ว่าในชุดเงาะของบทละครที่ไม่ต้องใส่หัวเงาะเหมือนคนอื่น หรือในท่าอื่นๆได้รับความสนใจจากคนทั่วไปมาก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงให้นำออกจำหน่ายเป็นการกุศลในงานประจำปีของวัดเบญจมบพิตร ซึ่งเป็นงานใหญ่ในยุคนั้น ทรงมีพระราชหัตถเลขาถึงเจ้าพระยายมราชในเรื่องนี้ว่า บัดนี้ได้ส่งรูปไอ้คนังที่ขายเมื่องานวัด มีคนชอบมาก เดิมพิมพ์ขึ้นไว้แค่ 230 เร่งกันให้พิมพ์ในเวลางาน กระดาษเหลือเท่าใดก็ได้พิมพ์อีกสัก 30-40 รูป ขายไม่ทัน ยังหาซื้อกันเรื่อยอยู่ จนเดี๋ยวนี้ อีกรูปหนึ่งนั้นได้ถ่ายในวันก่อนเริ่มงาน ด้วยนึกว่าฝรั่งจะไม่เข้าใจเรื่องเงาะ จึงได้ถ่ายรูปแต่งธรรมดาก็ถูกต้อง ฝรั่งชอบรูปนั้นมากกว่ารูปที่แต่งเป็นเงาะ ขายในเวลางานแผ่นละ3 บาท ได้เงิน 1,000 บาทเศษ แบ่งออกเป็น3ส่วน ให้วัดส่วนหนึ่ง เป็นค่ากระดาษค่าน้ำยาส่วนหนึ่ง เป็นของไอ้คนังส่วนหนึ่ง ได้เงินส่วนไอ้คนังเกือบ400 บาท เดี๋ยวนี้สมบัติไอ้คนังมีกว่า400 บาทขึ้นไปแล้ว ถ้าอยู่ไปจนแก่เห็นจะมีเงินเพราะมันไม่ได้ใช้เลย ในพระราชหัตถเลขาอีกตอนได้กล่าวไว้ว่า เสียแต่อย่างไรอย่างไรก็ยังนับเงินไม่ถูกอยู่เช่นนั้นเอง หนังสือเห็นจะพอสอนง่ายกว่าเลข เลขนั้นดูเหมือนไม่มีกิฟต์สำหรับชาติมันทีเดียว ได้ลองให้ขายของ ซ้อมกันอยู่หลายวัน ก็ยังรางๆอยู่เช่นนั้น สาเหตุนั้นด้วย มันไม่รู้จักรักเงิน ยังไม่รู้เลยว่าเงินมีราคาอย่างไรจนเดี๋ยวนี้ ต่อมายังส่งให้คนังถ่ายรูปในชุดตามเสด็จเต็มยศ อัดจำหน่ายในราคารูปละ10 บาท ซึ่งพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชบริพารซื้อกันมาก เงินที่ได้โปรดให้นำไปบำรุงการกุศล วัดวาอารามต่างๆ คนังเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าอยู่หัว ได้รับความรักใคร่เอ็นดูจากเจ้านาย และข้าราชบริพารทั่วไป เป็นมหาดเล็กที่เด่นที่สุดของราชสำนัก ชีวิตของคนังได้รับความสุขความอบอุ่น อย่างที่ไม่เคยมีชาวป่าชาวดอยคนใดจะได้รับ แต่ทว่าแม้พระเจ้าอยู่หัวจะทรงโปรดคนังเพียงไร แต่เมื่อคนังอายุเข้า 14 ปี ก็ไม่สามารถจะอยู่ในพระราชวังต่อไปได้ ต้องออกไปอยู่ข้างนอกเหมือนผู้ชายคนอื่นๆ พระเจ้าอยู่หัวทรงฝากคนังไว้กับพระยาบุรุษรัตนราชพัลลภให้เป็นผู้เลี้ยงดูต่อ โดยคนังจะต้องมาเข้าเวรมหาเล็กเช่นเคย โลกอิสระภายนอกวังทำให้ชีวิตคนังเปลี่ยนไปอีกแบบ ประกอบกับเริ่มเป็นหนุ่ม ทั้งยังมีฐานะการเงินระดับขุนนางทีเดียว เริ่มรู้ว่าเงินมีราคาอย่างไร คนังจึงท่องราตรีไปตามสถานเริงรมย์ต่างๆที่มีอยู่ในสมัยนั้น คบเพื่อนประเภทเสเพ ที่สำคัญคือเริ่มรักผู้หญิง ชีวิตสนุกสนานนอกวังยามราตรีทำให้คนังเพลิดเพลินลุ่มหลง จนถึงขั้นทิ้งการเข้าเวร พระเจ้าอยู่หัวทรงกริ้วในความเหลวไหลของคนัง แม้จะทรงเมตตาอย่างไร คนังก็ต้องได้รับโทษตามกฎระเบียบ คนังจึงถูกลงพระอาญารับสั่งให้เฆี่ยนต่อหน้าข้าราชบริพารเพื่อมิให้กระทำความผิดเช่นนี้อีก ชีวิตของคนังเริ่มเฉาและตกต่ำลงเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคต คนังท่องเที่ยวตามอำเภอใจแม้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชบริพารทั้งหลายยังคงให้ความเมตตาแก่คนังเช่นเดิมแต่คนังใจแตกเสียแล้วเที่ยวเตะและคบเพื่อนเสเพมากขึ้นมีเรื่องผู้หญิงมาเกี่ยวพันมากขึ้นจนกระทั่งต้องจบชีวิตลงในวัยหนุ่มกำดัดนั่นเอง จากข้อเขียนของหม่อมเจ้าภูลพิสมัยดิศกุลในอนุสารอสท.ปีที่3ฉบับที่4เดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2505 ได้ความว่าก่อนสวรรคตราว1 ปีคนังก็ออกไปอยู่กับพวกมหาดเล็กทางฝ่ายหน้าถึงรัชกาลที่6ก็เลยหายสาบสูญไปได้ยินแต่ว่าเพื่อนชวนเที่ยวจนเป็นโรคตาย หมอไรเตอร์อธิบายว่าคนพวกนี้มักจะฉลาดเมื่อเล็กๆแต่ปัญญาทึบเมื่อโตขึ้น สาเหตุการตายของคนังไม่ปรากฏชัดบางก็ว่าเขาเสียชีวิตเพราะโรคร้ายที่ติดมาจากผู้หญิงเสเพ บางเขาว่าแม้คนังจะแสดงเป็นเงาะในบทพระราชนิพนธ์เรื่องเงาะป่าโดยไม่ต้องใส่หัวเงาะเช่นคนอื่นแต่เขาก็ไม่อาจถอดรูปเงาะเป็นพระสังได้ฉะนั้นยากที่จะหารจนามาเสี่ยงพวงมาลัยให้คนังจึงต้องปีนบ้านขึ้นไปหารจนาในยามวิกาลแต่นางก็ไม่เล่นด้วยและร้องโวยวายขึ้นคนังจึงโดนทั้งไม้พองกระบองสั้นจนซมซานไปด้วยความบอบช้ำไหนจะช้ำทั้งกายช้ำทั้งใจในที่สุดคนังเงาะที่ทะยานจากป่ามาสู่ราชสำนักด้วยแรงวาสนาก็สิ้นวาสนาไปก่อนวัยอันควรตอนอายุไม่ถึง20 ปีเท่านั้น เหลือไว้เพียงตำนานให้เล่าขานกันถึง ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวของคนป่าเผ่าซาไกที่ได้มาเป็นมหาดเล็กพิเศษคนโปรดของสมเด็จพระปิยมหาราช ก็จบกันไปแล้วนะคะและก่อนจากกันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องซีตองกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ